เสียงหวีดสนั่นลั่นทุ่งเลยนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษ ที่ 44 นะครับ วันนี้ล่าช้า 44 นาทีนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ เป็น รถนั่งปรับอากาศนะครับ ชั้น 2 นะครับ ทั้งขบวนเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์แบบคัมมินนะครับ NTA 855 R1 นะครับ ขนาด 350 แรงม้าแบบอิสระนะครับ วันนี้พ่วงกันมา 3 คันนะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ